ค่ะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนภูแล้วนะคะ น่าจะโค้งที่สิบแล้วประมาณนี้
แท็กคงได้อย่างนี้
หวาดเสียวไปตามๆกัน
นี่เป็นการขึ้นครั้งที่สองนะครับ เอ้ยครั้ง
ฮอนด้าซีวิค ค่ะ
ครั้งครั้งที่สามครั้งแรกขี่มอไซค์มาครับ
อ๋อ ฮอนด้าซีวิค ไหม ฮอนด้าซีวิค F ยัง
เอฟ บี เครื่องพันแปด ขึ้นสบาย
ไป เลย
ซุ่มใดปิดแอร์ขึ้นเขานั่นรถห้าง
ถึงจะมาสองครั้งเราก็จะไม่ประมาทนะคะ
มันบ่ ใบพัดพัดลมแอร์มันบ่ไปหมดเป่า เป่าอั่น
ไม่
หม้อน้ำ
โอ้สูงมากเลย
มันเป่านำกันเนี่ย เลยเครื่องร้อน ฝาอั่นหม้อน้ำละลายแล้ว
อยู่ข้างล่างค่ะ ข้างล่าง ขึ้นไปอีก ดูสีหน้าคนขับไม่ไหวแล้ว
ชิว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 
เป็นอย่างเธอจะเป็นอย่างไรล่ะ ว่าแต่เขา
โอ้หมอกเต็มเลยข้างล่างเออมองไม่เห็นแล้ว เดี๋ยวไปตัดเอาคลิป หมอกเต็มเลย เต็มมาก จะขึ้นไปอีก ยังยังไม่หมด
โค้งนี้หรือเปล่าไอ้ตรงนี้หรือเปล่าเขาจอดคันนี้
สวยมากเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ไปอีก โอ้ย ดู ครึ่งหรือยัง <laughs> น่าจะยัง อืมโค้งนู้นโค้งโล่งๆอ่ะ
นี่
ตอนนี้คนไม่มีเลย เพราะว่ามันค่ำแล้ว
ตรงนี้หรือเปล่า
หมอกเยอะมากไปอีกนิดนึง ดูข้างล่างหมอกเยอะมากเลย ปกติจะมีคน จอดถ่ายรูป อีกนิดนึง อีกนิดนึง สูงละ สูงละ
มันขึ้นลงแค่เส้นเดียวใช่ไหม
นครไทยอีกเส้นหนึ่ง แต่ทางนั้นบ่ชันแต่หากอ้อมไกลเป็นร้อยกิโล
นี่ไง ทำมูจองมาไทย จากลูก ป้าสูงเบิ่งเขาจะขึ้นไปเขาจะขึ้นไปทั้งพูดบ่
ใช่ นู่นแหละ ไปเลยครับ
โอ้ยดัง สามร้อยสามสิบสามโค้ง
ตอนนี้ยังไม่ครึ่งเลย แต่ขึ้นมาสูงมากเลย
โอ้สวยอ่ะ เออนี่สวย แต่ว่าเขาไม่ต้องจองนะเขาเสียงขึ้นมาเห็นไหม
เว้ย
เต็ม
มึงต้องมาแต่เวนนะ ถ้าเขา
แต่เขาเสี่ยงขึ้นมา
เสี่ยงเสี่ยงได้แต่ถ้าเขาเห็นใจเขาจะหาให้ เหมือนบักบิ๊กเห็นไหมไม่มีที่
มันหาให้จนได้
อืม
ชื่อว่าอย่างตึง
เขาอยากได้ตังค์เขาก็หาให้เหมือนเดิม
ก็มีพอมีที่ให้ลง แต่หากไปลงหม้องทางย่างไป
ใช่ไหม
ดาราสิพาไปสูงๆก็เด้อพู้นล่ะ
อย่าบอก
อีหลี ไม่รอเล่น อันนี้ให้ละเคิงอยู่
บอก
เออ พูด
เปิดกระจกเบิ่งบรรยากาศด้วยล่ะ
ใครทางนี้ไม่มีอะไรมีแต่ป่าไม้
อ๋อมันก็เย็นแล้วด้วยเนี่ยขึ้นมาเนี่ย
เย็นไหม เริ่มเย็นแล้วนะ เอง ลมซาก็หายใจ
ก็หนาวไม่ก็เย็นๆก็ไม่ได้ถือว่าหนาว
เย็นดี
คุณสาวกับสิ
พี่ฟางทางเทคนิควันนี้
ถ้าดูกัน
มาครับ
โทรศัพท์ตก
ตกกายอยากตกกันตกโลก
อันนี้นี่นี่หรือเปล่านี่เพราะว่า
ไผ
บ่รู้เดา
มั่ว หยอกหยอกหยอก
ไม่สูงขาสั่นสั่น
อันนี้ขึ้นชิวๆเลยแหละแต่มื้อนั้นเขามาเนาะอู้ จนขาผมสั่นน่ะเจ้าคิดเบิ่ง
รถเยอะด้วย
เป็นยัง
ผมย้าน
นี่ตรงนี้
นี่เหรอ
เออ กูกูเถียงกู
ใช่
เพื่อน
ไอ้หยัง
เพื่อนอะไร
ตรงถ่ายรูป
ตรงนี้มันจอดยังไง
เด็กเอสสาม
นี่คนเขาจะจอดเยอะมากตอนกลับรอดูเชื่อกู
จอดยังไงวะ
นี่เห็นไหมมันมีซ่านออกไป
ใช่
นั่น เขากำลังทำเหล็กขึ้นมา
เพื่อ
เป็นจังมาเถียงกัน
พ่อคือพวกปิดประตู
สู้ๆ
ขาสั่นนี่คือกิ่ง
แมน
เก่งเก่ง ย้านรถบ่ไหว ถึง
รุ่น
เบิ่งถึงรุ่น หม้อน้ำทั้งรุ่น นั่นรุ่นนี้เออรอบรถตกอยู่พันเดียวเนาะเจ้าคิดว่าไง
ตอนนั้นนะ ไปบ้างไหนวะ
ขึ้นหม้องนี้ละรอบรถผมตกลงมาเหลือพันเดียวอะ
เบิ่งแบบไหน
คันบ่ไหวนี่
เหยียบบ่ไปไหม
จอดดื้อๆได้ยู่เอาเลยเหรอได้ให้คนลงเลยเหรอ
อยู่ขึ้นนั่นน่ะ
นี่ล่ะผมเหยียบคันเร่งจำเนาะรอบรถพันหนึ่งเนาะอยู่ตรงนี้แหละ
เรารถคันหนึ่งแบบว่าไง
มันตกมันเหยียบไม่ขึ้นแหม
นี่อันนี้อันนี้รอบรถเนี่ย
อ๋อ
นี่อันนี้พันนี่ยังเหยียบขึ้นอยู่เนี่ย
หนาจำได้ค่ะ
หนักทั้งของทั้งคน
เอาเองว่าหนักเขาใช่ไหมเขาจะไป
สุดแล้วก็ยังแต่ยังรถบนแรงสิบ่
ใช่
รถเนี่ย ไปอยู่มันมีแฮงไปอยู่แต่รอบมันมันตกมาพันหนึ่งแหมแต่หาก
มันตกแล้ว
ตีนเขาเหยียบคันเร่งจำแล้วแหม
เออ บ่ไหวเนาะมันหนักไง
เลยว่าโอ้ยให้มันผ่านผ่านหม้องนี้ไปได้หม้องอื่นก็ผ่านได้แต่ว่าก็เลยสู้วืบขึ้นไปเลยผ่านอีหลี
มูกูยึกงักยึกงักอยู่หัวสั่นดอกแยกดอกแยกอยู่มันโยกเลย
หนัก ท่านยังสิขับอย่างไง
โว้ยต้องเอาแบบโฟวิวนะเหยียบเอาปืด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 ยังอยู่จะ
ไม่ดีแต่ว่าเป็นบ้านเป็นหลังโอ้สวยสวยสวย
ไหนว่าเองเราอยู่ตรงไหนของเราถึงยัง
ไปอีก
ไม่ตอนของอันเก่าไหม
คุณน่ะ นั่นเห็นบ่น่ะ
น่าตรงนั้นหรือเปล่า
เออนั่นแหละ
ตรงนู้นสิ ตรงที่มันมีอะไรไม่รู้อ่ะ
นี่แหละไอ้ตรงนี้ที่เรามายืนถ่ายรูปเล่นเนี่ย ตรงที่เรามาจอดรถจอด
อ๋อ
นี่ขึ้นไปก็จะเป็นร้านกาแฟที่เรากินตอนนั้นน่ะ
อร่อยนะเดี๋ยวค่อยลงมากินพรุ่งนี้เช้า ห้าสิบบาท ว่างเออหาเฮามาเฮากะมาหาเอา
ว่า
เห็นไหมบอกแล้วมันว่ามันไม่เต็มแต่ว่าเนี่ยแต่ว่า
ส่วน
นี่ช่วงนี้ก็มาหาเอาเลย
แต่มันต่ำแม่มันบ่อยากเอาแม่นเสียงสูงๆบ่รู้ติ
อ๋อ
จัง ได้บรรยากาศแบบนี้อยู่นี่
ไม่ได้ขึ้นฮอดไปชมวิวหมู่ที่มาน่ะหมู่บ่ไป
สวยสวยกลางคืนยิ่งสวย
มันจะเห็นเป็นเส้นไฟอะไรนะเอง
นี่ล่ะ
วิวอะ
นี่เนี่ยหม่องเขาพักอ่ะขึ้นขึ้นไปเนี่ยยังนี่ขึ้นไปนี่เลย
บอกว่ากินมันปิ้ง
นี่
เออรู้แล้วนี่จะเป็นร้านกาแฟ
นี่เนี่ยขึ้นขึ้นไปป้องเนี่ยเจ้าคิดเบิ่ง
นี่นี่นี่ขึ้นไปตรงนี้
เนี่ยขึ้นไปป้องน้อยๆเนี่ย
โอ
ตอนที่
้
ที่เดิมอะ
อันนี้ก็ถือว่ายังต่ำอยู่เหรอ
แมน
แต่มันก็สูงกว่าซุมนี้อยู่
ไอ้แล้วบ่มา ไอ้แล้วมาสูงสูง ไอ้พูดนู่นเราจะไปนู่นนะนู่นลูกนู้นลูกนู้นใช่ไหม
นี่ล่ะ
โอ้ยเรามาถึงครึ่งทางแล้ว กำลังจะเข้าที่พักเดี๋ยวรอไปดู
เกินครึ่งแล้ว
มันมีสุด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 มันอยู่ไหน
รีวิว ที่พักนะคะ ระเบียงผาภูทับเบิกค่ะบ๊ายบายอะไรนะ
ใช่ ท้ายสตีมันสุดจะใส่
ฝากกดไลค์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ